เมื่อติ่งสกินแคร์ตัวจี๊ดต้องผันตัวมาเป็นนักสืบ
ก็คิดว่าถ้าแขกรับเชิญอะถึงแม้ว่าเขาจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าจะใช้สกินแคร์ยังไง
วันนี้เราต้องตอบได้
ที่มาพร้อมผู้ช่วยมือโปร
คนนี้ก็คือจะมีประสบการณ์ในทางด้านแบบ makeup มากกว่า
ใช่ใช่
ได้มีการแบบว่าเตรียมตัวอะไรไหมเพื่อมาออกรายการนี้
ไม่เลย
กับภารกิจสืบหาตัวตนของปริศนาผ่านสกินแคร์รูทีน
ตื่นเช้ามาอธิบายให้ฟังหน่อยว่าอย่างแรกที่ใช้คืออะไร
ล้างหน้าด้วยน้ำยาล้างจาน
การสอบปากคำเพื่อตามหาความจริง
ราคา 8,000 บาท ได้มาฟรีหรือว่าซื้อเอง
ตอนนี้ชาวเน็ตบูลลี่กูแล้ว
อ่านี่กลับมา drugstore แล้ว คือคนที่ใช้ลักชูอะปกติก็จะลักชูหมดเลย มันหลงเข้ามาได้ยังไง
ทำหมดค่ะ
ไหน
ต้องเป็นสาวที่ชอบแต่งหน้าโทนสีแบบโทนร้อนอะไรเงี้ย
คนที่จะซื้อแบรนด์นี้อาจจะต้องเป็นคนมีอายุหรือเปล่า เรารู้จักกันเหรอ
เธอเคยร่วมงานกับฉัน
แน่ใจเหรอว่าไม่ใช่ยายอูนอะ
วันอาทิตย์นี้ห้ามพลาดกับรายการนักสืบสกินแคร์.